มากันหรือยังเอ่ย สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีนะคะ ทุกๆคนเลยนะคะที่ยังดูแฟนเพจของยุ้ยอยู่นะคะ ที่ยังไม่หลับไม่นอนเนาะอ่าวันนี้นะคะมาดึกหน่อยนะคะ แต่ว่าได้ดูรถแบบ Next Gen Ranger แบบหล่อๆ แน่นอนเลยนะคะ วันนี้นะคะยุ้ยนำ Next Gen Ranger นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นที่กำลังฮิตที่สุดในตอนนี้เลยนะคะ ค่ะไม่เบานะคะ ได้ยินไหมเอ่ยยุ้ยขอเปลี่ยน ขอเปลี่ยนจุดนิดนึง อ่ะ ได้ยินไหมคะ อ่า โอเค วันนี้นะคะก็จะเป็น Next Gen Ranger นะคะ รุ่น เอ็กซ์ แอล ที ค่ะ สี่ ประตูค่ะอ่า ชุดแต่งมาแล้วนะคะ อ่า หล่อๆ แบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะตกแต่งสไตล์แนวออฟโรดนะคะ ให้ทุกคนได้ดูนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ สี่ ประตูค่ะ เครื่องยนต์ของเขานะคะ อยู่ที่ สองพัน ซีซี ค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าและแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ หก สปีดค่ะ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทค่ะ หล่อมากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ระบบจุดเด่นที่ยุ้ยอยากจะแนะนำเลยนะคะ ก็คือ Ford Pass นั่นเองนะคะ ซึ่ง Ford Pass นะคะ จะเป็นแอปพลิเคชันหนึ่งนะคะ ที่ ลง ที่โทรศัพท์มือถือของเรานะคะ อ่าสำหรับ อันนี้นะคะ ยุ้ยก็ ลงระบบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เตรียมพร้อมเพื่อจะมาลองทดสอบนะคะ ให้ทุกคนได้ดูว่า Ford Pass นะคะ เขามีดีอะไรนะคะอ่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ ค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะอ่าเวลาที่เราต้องการจะ เปิดปิดนะคะ เปิดล็อก เปิด ปิด <laughs> ปิดรถ โอ้ย อ่ะ ลิ้นพันเลย อ่ะ อ่ะ เราสามารถที่จะ กดที่มือถือได้นะคะ อ่ะ ลองดูนะ เมื่อกี้ยังไม่ได้ล็อกรถนะ เดี๋ยวเราลองรถล็อกรถกันนะคะ กดค้างไว้ค่ะ อ่าทำงานแล้วนะคะ ล็อกรถแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ และจุดเด่นของเขาเลยก็คือนะคะ เราสามารถสั่งสตาร์ทรถนะคะ ได้จากโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองค่ะ เพียงแค่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทรถดูนะคะ กดค้างไว้ค่ะ
รถล็อกไม่สนิท
รถล็อกไม่สนิท อ่า ตรงไหนเอ่ย นี่ขอดูก่อนนะ อ่า เห็นไหม พอรถปิดไม่สนิทก็ ก็เตือนเราได้เนาะ ขอดูก่อนนะคะว่าตรงไหนยังไม่ได้ปิด อ๋อไฟหน้า ไฟหน้าไม่ได้เปิดอ่ะเปิด เปิดรถก่อนดีกว่าอ่ะมา อ่าเมื่อกี้ไฟหน้าไม่ได้ปิดนั่นเองนะคะ อันนี้เปิดรถแล้วนะคะเดี๋ยวลองสตาร์ทดูค่ะ
ไปดูรถก่อนว่ามันชัวร์ไหม
โอเค อ่าพอเมื่อกี้เรา on ไฟอ่า on รถไว้นะคะมันก็เลยสตาร์ทไม่ได้นะคะเดี๋ยวเรา ลองสตาร์ทอีกทีนึงนะคะ อ่าสตาร์ทรถแล้วนี่เลย อันนี้คือเป็น ฟังก์ชันหรือแอปพลิเคชันที่แบบอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้แบบ ได้ดูกันเลยว่าคือเทคโนโลยีของเขาคือล้ำมากๆเลยนะคะ สำหรับ Next Gen Ranger ของเรานะคะ อ่ะเดี๋ยวเราดับเครื่องก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องรีวิวในเรื่องของชุดแต่งต่อนะคะ อ่าดับเครื่องแล้ว อ่าเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของชุดแต่งต่อนะคะเดี๋ยวขอกุญแจนิดนึงนะคะ เรามาดูในเรื่องของตัวชุดแต่งกันก่อนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหน้าค่ะด้านหน้ากระจังหน้านะคะเป็นกระจังหน้าคือทรงแบบ Raptor ตัวใหม่เลยนะคะซึ่งก็คือตัว Next Gen Raptor นั่นเองนะคะอ่า ตัวอักษร Ford นะคะสีดำตัดขาวแบบนี้ค่ะแล้วก็ไฟนะคะไฟ แอล อี ดี แสงสีส้มค่ะแบบนี้เลยนะคะหล่อๆแบบนี้เลยนะคะส่วนไฟหน้านะคะ ไฟหน้าเป็นไฟ แอล อี ดี เนาะอ่าแล้วก็มีไฟวิ่งกลางวันนะคะเป็นรูปตัว C นะคะแบบนี้เลยนะคะ ส่วนกันชนหน้าก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ค่ะ ด้านไฟหน้านะคะ เสริมในเรื่องของตัวครอบไฟหน้าให้นะคะ สีดำด้านค่ะ คือจะทำให้ไฟเราแบบดู มีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนด้านข้างของตัวรถค่ะ อันนี้เราใส่แม็กยางแบบ ออฟโรดให้นะคะ แม็กขอบแม็กยางขอบ ยี่สิบ นะคะ ออฟเซ็ตอยู่ที่ลบ สิบแปด นะคะ แล้วก็ยางอันนี้เป็นยาง อาร์ ที นะคะ ซีรีส์ของเขาอยู่ที่ สองแปดห้า นะคะ ทับ ห้าสิบ นะคะ ส่วนตัวตัวแก้มข้างนะคะ แก้มข้างของตัว เอ็กซ์ แอล ที เนี่ย ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ จะมีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ สัญลักษณ์ของเขานะคะ แล้วก็เทอร์โบนะคะ หมายความว่าคันนี้ของเรานะคะ เป็นซิงเกิลเทอร์โบนั่นเองค่ะ เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยวนะคะสำหรับ อ่ะ กระจกมองข้างของตัว เอ็กซ์ แอล ที นะคะ ตอนนี้ค่ะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงกระจกนะคะ เมื่อก่อน สำหรับกระจกมองข้างของ เอ็กซ์ แอล ที ไม่ใช่ไม่ใช่พับไฟฟ้านะคะ แต่ สำหรับ Next Gen นะคะ พับพับพับไฟฟ้าแล้ว นี่เลย นะคะ เวลาที่เราเปิดรถนะคะ ก็จะเปิดอัตโนมัติเปิดไฟฟ้านะคะ ปิดรถก็พับให้ไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ภายในตัวรถนะคะ เมื่อเปิดอำนวยความสะดวกมากๆเลยค่ะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เวลาที่เราจะลงจากรถเนาะก็แค่แบบ เปิดแบบนี้ไฮโซหรูหรามากเลยนะคะ แล้วก็ ที่เปิดฝากระโปรงรถนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะคะ อยู่ฝั่งคนนั่งนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ อ่าสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเกียร์ ออโต้หกสปีดนะคะ แล้วก็คันนี้น่าจะเพิ่มแพ็กเกจให้ด้วยนะ อ่าสติกเกอร์ สติกเกอร์ก็เป็นการดีไซน์แบบใหม่เลยนะคะ ให้เข้ากับตัว Next Gen เลยนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของตัวฝาท้ายนะคะ ไม่ใช่ฝาท้ายด้วย กระบะท้ายอ่ะ กระบะท้ายนะคะ ขอบกระบะนะคะ ก็จะมีตัว ครอบแบบนี้นะคะ เป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ อ่า แล้วก็ ด้านท้ายนะคะ ก็จะเป็นที่เหยียบค่ะ ที่เหยียบขึ้นกระบะท้ายนะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ จะมีตั้งแต่น่าจะมีตั้งแต่รุ่น เอ็กซ์ แอล ที ขึ้นมานะคะ เอ็กซ์ แอล Plus ไม่มีเนาะอ่า ฝาท้ายค่ะ ฝาท้ายก็จะเป็นการดีไซน์แบบใหม่เลยนะคะ แล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ อยู่ตรงมือเปิดนะคะ แล้วก็ รุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ จะมีกล้องถอยนะคะ อยู่ ในโลโก้นะคะอ่าเวลาที่แสดงนะคะ ก็จะไปแสดงอยู่ที่หน้าจอ Sync โฟร์ เอ นั่นเองนะคะ อ่าเรามาลองดู กล้องหลังกันหน่อยเนาะว่าชัดขนาดไหนเนาะ เดี๋ยวลองใส่เกียร์ถอยดูนะคะ ว่า ว่ากล้องหลังนะคะจะชัดขนาดไหน อ้าว ขอออนก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยว ลองใส่ดูอ่ะใส่เกียร์ อาร์ ดู
เป็น
เตือนเราแล้วคือ ระบบความปลอดภัยนี่ดีมากเลย ต้องสตาร์ทก่อนเนาะ
เหยียบเบรก
อ่าใส่เกียร์ อาร์ แล้วนะคะแล้วก็ อ่ากล้องถอยก็จะ ปรากฏแบบนี้นะคะ
โอเคครับหมุนพวงมาลัยด้วยครับ
หมุนไม่ได้
อ๋ออ๋ออ๋อไม่สตาร์ทโอเคโอเค
มันไม่สตาร์ทนะคะพวงมาลัยหมุนไม่ได้นะคะอย่าเข้าใจผิดนะคะอ่า อ่าโอเคแล้วก็สำหรับภายในนะคะมีอ่าแท่นชาร์จ wireless ให้ด้วยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยแล้วก็แอร์นะคะสำหรับแอร์ก็จะ แยกอิสระซ้ายขวาเลยนะคะสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล ที เนาะอ่ะ แล้วก็โหมดการขับขี่นะคะสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะคะของเรามีทั้งหมด สี่โหมดนะคะสี่โหมดด้วยกันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น Wildtrak นะคะจะมีทั้งหมดหกโหมดนะคะแล้วก็แอร์นะคะก็จะอยู่ข้างหลังด้วยเนาะเดี๋ยว เปิดดูข้างหลังนิดนึงนะคะ อ่าแอร์หลังก็จะมีด้วยนะคะอยู่ตรงนี้เนาะอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกคันหนึ่งนะคะเดี๋ยว คันนี้นะคะจะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus Open Cab นะคะ เพิ่งลงจาก โรงงานนะคะลงจากเลอร์ใหม่ๆสดๆร้อนเลยนะคะสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus Open Cab ของเรานะคะสำหรับคันนี้นะคะก็ ราคาของเขานะคะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซีนะคะแล้วก็ให้แรงมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรเช่นกันนะคะเป็นระบบเกียร์ธรรมดา หก สปีดนั่นเองค่ะ ก็ไฟด้านหน้านะคะก็จะเป็นทรงสปอร์ตอาจจะเป็นทรงตัว C นะคะแล้วก็ออกรมดำนิดนึงนะคะคล้ายๆตัวเก่าเลยนะคะ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของตัว เอ็กซ์ แอล Plus นั่นแหละเนาะ อ่ากระจังหน้านะคะก็จะเป็นกระจังหน้าเดิมก่อนเนาะ โลโก้ฟอร์ดก่อนนะคะแล้วก็ ส่วนตัวด้านข้างนะคะ ก็จะมีซุ้มล้อนะคะขนาดสามนิ้วค่ะอ่าจากโรงงานเลยนะคะแล้วก็เป็นสีดำด้านนะคะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเช่นกันนะคะ เป็นเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองนะคะแล้วก็สำหรับแม็กยางนะคะแม็กยางสำหรับตัว เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ เอ็กซ์ แอล Plus Cab เนี่ย ก็จะอยู่ที่ขนาด สิบหก ค่ะ เป็นขอบ สิบหก นั่นเองนะคะ อ่ะมาดูภายในรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus ก่อนนะคะ Open Cab <coughs> อ่าจะเปิดเปิดเหมือนตัวเก่าเลยเนาะอ่าเปิดเปิดง่ายๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ภายในนะคะก็หน้าจอนะคะหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอดิจิตอลเช่นกันนะคะด้านหน้านะคะด้านหน้าคนขับแล้วก็ตรงกลางคอนโซลนะคะก็จะเป็น หน้าจอ Sync โฟร์ เอ เนาะ อ่ะ นะคะแล้วก็ขนาดสิบนิ้วเนาะ คือแบบ อยากจะบอกว่า Next Gen ตัวนี้คือแบบ ให้มาได้แบบว่าครบมากๆเลยคือตัวแบบตัวราคา ถูกอ่ะก็ยังแบบได้หน้าจอที่เป็นแบบ โอเคอ่ะเนาะอ่ะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเนาะแล้วก็ฟังก์ชันที่พวงมาลัยก็มีด้วยนะคะเกียร์ธรรมดาหกสปีดเนาะ การใช้เกียร์หกสปีดก็ยังใช้เหมือนเดิมนะคะก็เวลาที่เราถอยหลังนี่ก็ต้องมีการดึงตัวคันเกียร์ขึ้นมาเนาะเข้าเกียร์ เกียร์ อาร์ เนาะเกียร์ถอยเนาะแล้วก็มือเปิดนะคะก็ นี่เลยนะคะก็จะเหมือนกันเนาะ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราปิดประตูก่อนนะคะ อ่า กระบะท้ายค่ะ รู้สึกว่าจะจะ ค่อนข้างที่จะลึกเนาะแล้วก็เขาเหมือนแบบว่าเน้นบรรทุกเลยนะคะสำหรับตัว เอ็กซ์ แอล Plus ค่ะ อ่าตัวขอบกระบะ
เอ่ อ ลูกเพจถามว่าสีขาวเมื่อกี้ราคาเท่าไหร่ครับเพิ่งเข้ามาชม
สำหรับสีขาวนะคะรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ของเรานะคะจะเป็นสีขาวธรรมดานะคะซึ่งราคาของเกียร์ธรรมดานะคะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะแต่ถ้าเกิดว่ามีการบวกแพ็กเกจแพ็กเกจก็คืออ่าเป็นออปชันนะคะระบบนะคะเรียกว่าระบบอ่าการขับขี่ขั้นสูงนะคะจะเพิ่มแพ็กเกจอีก สี่หมื่น แต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะคะราคาของเขาอยู่ที่ เก้าแสน สามหมื่นสี่พัน และถ้าจะเพิ่มแพ็กเกจก็โอ้ยยุง <laughs> ก็จะเพิ่มเพิ่มแพ็กเกจอีก สามหมื่น บาทค่ะอ่ามาดูที่ตัว เอ็กซ์ แอล Plus กันต่อนะคะ ตัว ขอบกระบะเนาะอ่าขอบกระบะก็จะมีตัวเขาเรียกอะไรตัว ที่ปิดเนาะ ตัวขอบเหมือนกันนะคะเหมือนเหมือนแบบ ก็คือเหมือนตั้งแต่ตัว รุ่นเริ่มต้นเลยเขาก็จะมีที่ปิดขอบอย่างเงี้ยมาให้นะคะอ่ะ <coughs> สำหรับ กันชนท้ายนะคะสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะคะจะไม่มีกันชนท้ายมาจากโรงงานนะคะอ่าเราต้องเสริมเข้าไปเนาะ ก็จะเห็นยางอะไหล่เลยเนาะอันนี้เป็นยางอะไหล่นะคะอ่า แล้วก็ มือเปิดนะคะ ก็จะเหมือนกันเลยนะคะก็คือมีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงนี้เนาะ อ่าสำหรับรุ่นนี้ก็เน้นบรรทุกนะคะ กระบะพันแก่งของเรานะคะ สำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus ก็จะมีอยู่สามสี นะคะขาวดำ แล้วก็บอลเงินนะคะอุ้ยไม่ใช่สามสีไม่ใช่สามสีลืมไปเพิ่มสีน้ำเงินมาอีกสีหนึ่งกันนะคะสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus แต่ยังไม่มาเนาะแต่ตอนนี้มีสีน้ำเงินเพิ่มเข้ามาแล้วสำหรับรุ่นตัวนี้นะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่า มันอ่าถ้าเกิดว่ารถมาลงจาก เทรลเลอร์เมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาให้ทุกคนได้ดูนะคะอ่ะ โอเค ตัวใหม่ล่าสุดนะคะก็ หล่อๆแบบนี้เนาะ ใครอยากได้ก็ ทักกันเข้ามาได้นะคะสำหรับตอนนี้ก็รถกำลังทยอยลงนะคะรุ่นที่มีเยอะที่สุดในตอนนี้ก็จะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล ที เนาะอ่ะไฟเปิดอยู่เนาะ อ่ะขอปิดไฟก่อนนะ อ่าสำหรับรุ่นที่ มีขายอยู่ตอนนี้พร้อมส่งมอบนะคะก็จะเป็นตัว เอ็กซ์ แอล ที อ่า Wildtrak ระบบขับสอง หก สปีดนะคะส่วน เอ็กซ์ แอล Plus เนี่ยรถจะมีน้อยหน่อยนะคะแต่ว่าก็กำลังทยอยผลิตกันเข้ามาแล้วแหละเนาะอ่ะใครสนใจนะคะอยากจะได้ฟอร์ดนะคะอยากจะแต่งหรือไม่แต่งอยากได้รถเดิมๆอยากได้ส่วนลดอยากได้ดอกเบี้ยต่ำนะคะทักเข้ามาทักกันเข้ามาได้เลยนะคะยังมีแอดมินคอยตอบคอยมอบโปรโมชั่นให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะเดี๋ยว ก็ขอให้ทุกท่านนะคะนอนหลับฝันดีเนาะใครอยากได้ฟอร์ดทักเข้ามาค่ะยินดีนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย